วันนี้วันอังคารที่ 21 พฤษภาคมนะคะ เราก็ได้ปล่อยปลาไป 200 กิโลกรัมค่ะ ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่นะคะ พรุ่งนี้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันสำคัญในพระพุทธศาสนาเลย วันวิสาขบูชา วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พระพุทธองค์เกิดก็วันนี้ ตรัสรู้ธรรมก็วันนี้ ปรินิพพานก็วันนี้นะคะ เราก็เลยต้องมาตรึกระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ที่วัดพระธรรมกายก็จะมีปฏิบัติธรรมภาคเช้า ภาคบ่ายจะมีงานบวชอุทิศชีวิตของสามเณร 11 รูปค่ะ อยากให้เราได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านนะคะ ถ้าเรามีจิตกุศลศรัทธาอยากจะทำบุญงานบวชสำหรับโครงการบวชอุทิศชีวิตก็ทำได้ค่ะ แจ้งน้องๆทำบุญได้นะคะ ก็จะได้มีส่วนในบุญที่ท่านได้บวช แล้วก็มีความตั้งใจอย่างแรงกล้า อันนี้ต้องถือว่าเป็นสัจจะบารมีเลย ที่ท่านอธิษฐานจิตตั้งใจกันว่าจะบวชแล้วไม่สึก เราก็มาอนุโมทนากับความตั้งใจของท่านด้วยค่ะ ภาคค่ำวันพรุ่งนี้จะมีจุดประทีป LED ณ ลานธรรมนะคะ ก็ไปร่วมในพิธีกรรมไปร่วมที่วิหารคต ไปสวดธรรมจักรกันได้ค่ะ ทุกๆงานบุญสำคัญเราก็จะมีการสวดธรรมจักรเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนะคะ ก็ไปร่วมกันได้ นี่คืองานบุญวันพรุ่งนี้ แล้วงานบุญวันพรุ่งนี้ เทวดาเขาทำอะไรกัน เพราะว่าช่วงนี้เรากำลังอยู่ใน part ของสวรรค์ชั้นต่างๆ พรุ่งนี้ภพภูมิต่างๆเขาทำอะไรกัน ถ้าเป็นในเรื่องของอบายภูมิ ยมโลกอ่ะจะเป็นสถานที่เดียวสำหรับสัตว์นรกที่จะสามารถรับบุญกุศลได้ เขาถึงบอกว่าวันพระใหญ่อ่ะอยากให้ญาติญาติอ่ะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลที่ลาโลกไปแล้ว บุคคลที่ลาโลกไปแล้วเราก็ไม่ทราบว่าไปอยู่ไหนกัน ถ้าเรามั่นใจว่าญาติของเราอ่ะทำดี ก็น่าจะได้ไปสู่สุคติ แต่ถ้าเกิดญาติของเรามีวิบากกรรมมาตัดรอน แล้วต้องไปสู่อบายภูมิ ไปยมโลก การทำบุญในวันพระก็จะช่วยทำให้บุญส่งถึงเขาได้ค่ะ ครูไม่ใหญ่เคยอธิบายไว้ ว่าเวลาสัตว์นรกที่อยู่ในนรกนะคะ จะไม่สามารถที่จะรับบุญได้เลย แต่การที่เราทำบุญให้ในทุกๆวัน บุญก็จะไปรอคอยค่ะ ไปรอคอยเขาก่อน ไม่ใช่บุญจะไม่ถึงก็ถึง แต่แค่รอก่อนให้เขาชดใช้ให้เสร็จก่อน แต่ถ้าเกิดหมู่สัตว์นั้นอยู่ในยมโลก การทำบุญน่ะเมื่อถึงวันพระ คือวันพระในยมโลก เขาจะหยุดทันทรมานกันค่ะ นายนิรยาบาลบุคคลที่มาทำหน้าที่นี้ก็คือกุมภัณฑ์นะคะ เขาก็จะ ไม่อยากทำก็จะหยุดการทรมานเลยสมมติกำลังตัดแขนกันอยู่อย่างสนุกสนานกำลังกรอกน้ำทองแดงอยู่ก็จะหยุดกรอกสัตว์นรก ก็จะได้หายใจค่ะครูแม่ใหญ่ก็บอกว่าบางทีสัตว์นรกก็จะแบบนอนหายใจระรวยรินเลยคือเหนื่อยทรมานก็ถือว่าจะได้พักแล้วช่วงที่เขาได้พักเนี่ยถ้าเกิดญาติพี่น้องทำบุญอุทิศเจาะจงไปชื่อนี้ชื่อนี้ บุญก็จะไปถึงเลยบางท่านก็หายแวบไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มีบางท่านก็หายแวบจากตรงนั้นที่โดนทรมานก็ไปสู่ลานพิพากษา ไปรอพญายมราชพิพากษาใหม่ค่ะว่าตอนนี้มีญาติทำบุญมาให้นะก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันพระใหญ่ก็เลยมีความสำคัญเพราะว่าขนาดยมโลกในนรกยังหยุดทันทรมานให้เลย ซึ่งถ้าเทียบไปแล้ว อาจจะเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็ได้ค่ะถ้าเราเทียบเวลามนุษย์กับ นรกนะคะอาจจะประมาณ2วินาทีที่สัตว์นรกได้นอนพักแค่2วินาที แต่อย่างน้อยเขาก็ชื่นใจ เพราะว่าเวลาในนรกยาวนานมากค่ะ1วัน1คืนของนรกนี่คือมนุษย์ผ่านไป เป็นหลายๆพันปีเลยค่ะเห็นไหมคะมันนิดเดียว วันพระโดยเฉพาะวันพระใหญ่วันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำก็จะเรียกว่าเป็นวันพระใหญ่ที่ดวงจันทร์กลมโต ที่จะมีเดือนละครั้งนะคะเมื่อกี้สัตว์นรกแล้วแล้วมนุษย์ควรจะทำอะไรดี มนุษย์อย่างเราในวันพระ หรือจริงๆทุกๆวันเราก็ควรที่จะสั่งสมบุญให้สม่ำเสมอ บาปเรายังมีเล็กๆน้อยๆบ้างในทุกๆวันโดยที่เราไม่ได้ระวังตัวเลย ถ้าบาปยังมีเล็กๆน้อยๆที่ทำไปบุญก็ควรจะทำค่ะแต่บุญที่ทำวันพระก็จะพิเศษกว่า เพราะว่าเหมือนเป็นวันฝ่ายพระ ชื่อวันพระก็เหมือนเป็นวันของฝ่ายพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมก็วันเพ็ญขึ้น15ค่ำพระเดชพระคุณหลวงปู่เข้าถึงธรรมก็ยังขึ้น15ค่ำเดือน10เลยวันพระก็เลยมีความสำคัญเพราะเป็นวันของพระพระก็จะได้ สอนละเอียดบุญกุศลมาได้ง่ายขึ้นนะคะมนุษย์เราในวันพระก็ควรที่จะสั่งสมบุญกันและพอสั่งสมบุญในวันพระ เทวดาเขาจะมีการโจทย์ขานกันค่ะ เรากำลังจะไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยใช่ไหมคะก็คือพอถึงวันพระเทวดาบนพื้นโลกก็จะรวบรวมความดีของมนุษย์ในวันพระ จริงๆทุกๆเดือนน่ะ เทวดาจะประชุมกัน เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาที่เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ กับเทวดาชั้นดาวดึงส์คือจาตุมกับดาวดึงส์เขาถึงกันค่ะเขาไปมาหาสู่กันได้ง่าย ก็จะมีการประชุมกันโดยท้าวสักกะเทวราชเป็นประธานในที่ประชุม อย่างน้อยๆเดือนละครั้งนะคะแต่ว่าในตลอดเดือนน่ะ เทวดาที่เป็นภูมิเทวาก็จะคอยดูว่ามนุษย์แต่ละคนทำดีทำชั่วอย่างไรถึงบอกว่าจะเป็นการจดเลย เมื่อวานทำความชั่วมาวันนี้เป็นคนดีพรุ่งนี้ยังดีอยู่ก็จะจดไปพอถึงวันพระก็จะเป็นวันประชุมกันด้วยก็จะจดว่าวันนี้มนุษย์ท่านนี้ทำความดีอะไรบ้างเช่นพรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำเนี่ยเจ๊ล้วนพี่บ๊วยก็ตามพี่จูพี่สุภการเอาทุกคนเลยพี่ตุ๊กชลิดาพี่เก๋กฤษณินพี่วันธนี ใช่เอ่ยชื่อทุกคนไหมคะ บุคคลเหล่านี้เขาได้สั่งสมบุญเขามานั่งสมาธิ เขาได้ถวายปัจจัยทำบุญกฐิน เปิดกองกฐินแล้วเพราะว่าใกล้จะเข้าพรรษาแล้วด้วยเขาได้เปิดกองกฐินแล้วเขาได้ปิดกองกฐินแล้วเป็นต้น อย่างนี้นะคะก็จะมีการไปเล่าสู่กันฟังและเทวดาก็จะอนุโมทนาบุญกันมา ก็จะมีการรวบรวมความดีให้กับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
เขาทั้งสี่ก็จะนำสิ่งนี้ไปเล่าให้ท้าวสักกะฟังตอนประชุมอะค่ะว่าสายการปกครองของเราอะเราปกครองแล้วไปจดความดีมามีใครทำดีอะไรยังไงบ้างก็จะสรรเสริญกันนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่วันพรุ่งนี้วันพระใหญ่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็คือถ้าเรายังมีลมหายใจยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ทำบุญอุทิศให้กับหมู่ญาติเจาะจงไปเลย ถ้าเขาได้เป็นชาวสวรรค์บุญกุศลเกิดขึ้นทันทีแน่ๆและเกิดขึ้นในทุกๆวันที่เราทำบุญนึกถึงด้วยแต่ถ้าไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นอบาย วันพระก็จะเป็นวันที่เขาจะได้รับบุญค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ยมโลกไปไกลกว่านั้น ก็ต้องรอนะคะบุญนี้ก็จะไปรอให้เมื่อไหร่ที่หมดวิบากกรรมขึ้นมาสู่ยมโลก ก็จะมีการตัดสินกันอีกทีอ่ะคือพอผ่านจุดนั้นพญายมก็จะเรียกมาแล้วก็มีการพูดคุยใหม่ว่าตอนนี้มีบุญตรงนี้มานะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นบุญทำไปให้หมู่ญาติก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เมื่อกี้ถือว่าเป็นปกิณกะในส่วนของวันพระเกิดอะไรขึ้นนะคะ เข้าสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของจริงแล้ว สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ที่ก็จะอยู่บนยอดเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมนค่ะ มีผู้ปกครองภพที่เราคุ้นๆกันได้ยินชื่อตลอดเวลาคือท้าวสักกะเทวราช อายุไข ของเทวดาชั้นดาวดึงส์จะมีอายุไขถึง 1,000 ปี 1,000 ปีทิพย์เลย ซึ่ง 1,000 ปีทิพย์ถ้ามาเทียบเวลาของเราก็คือ 100 ปีมนุษย์ เรามีอายุ100 ปี เทวดาชั้นดาวดึงส์เพิ่งจะผ่านไปแค่1วัน1คืนเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ เวลาเรา มันน้อยเมื่อเทียบกับอายุของชาวสวรรค์ อาจจะลืมบอกไปใน EP ก่อนๆ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกามีอายุ500 ปีทิพย์ ซึ่งเปรียบเทียบก็คือ50 ปีมนุษย์ของเราเท่ากับ1วัน1คืนค่ะ ยิ่งอยู่สวรรค์ชั้นสูงกว่า อายุไขก็มากกว่านะคะ ทำยังไงถึงจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์นี่ค่ะ ในทานสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ค่ะ บุคคลที่จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ ก็ถือว่าต้องทำทานสม่ำเสมอกว่าชั้นที่1นะคะ ชั้นที่1ทำบ้างไม่ทำบ้าง นานๆทำที ทำแล้วก็เจือด้วยกามคุณบ้าง เจือด้วยโมหะบ้าง เจือด้วยโทสะบ้าง ก็เลยได้ไปเกิดในภพภูมิที่ตามระดับจิตนะคะ แต่พอมาเป็นเทวดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย เป็นการทำความดีโดย มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี สิ่งนี้คือสิ่งที่ดี เราถวายภัตตาหารพระ เราใส่บาตรพระ ถ้าเรามีจิตว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำไปมันก็เป็นความดี มองความดีเป็นความดีค่ะ ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์นะคะ ถ้าเกิดจิตเราเป็นแบบนี้ ขอลงรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าอาจจะไม่ได้พูดใน EP ก่อนๆค่ะ เวลามาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ ถ้าเป็น ผู้หญิงเป็นเทพธิดา จะมีอายุประมาณ 16 ปี คือจะเกิดโอปปาติกะกันทั้งหมดนะคะ เกิดปุ๊บโตเลย จะเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 16 ถ้าเป็นเทพบุตรจะอายุประมาณ 20 ค่ะ แล้วการเสวยบุญของเทวดา ชั้นต่างๆ เขาเสวยบุญกันอย่างไร พอขึ้นไปปุ๊บ เราก็จะมีความสุขกับการชมวิมานตัวเองค่ะ ชมวิมานตัวเอง โอ้ ตรงนี้ได้มาจากบุญในการถวาย ผลไม้ บุญนี้ได้มาจากการถวายข้าวเหนียวไก่ย่างของเรา เป็นต้นนะคะ ก็คือชมวิมาน ชมวิมานเสร็จชมเครื่องประดับที่ครูไม่ใหญ่เคยเอาภาพให้เราดูก่อนหน้านี้ค่ะ เทพธิดากำลังชมแหวน แหวนนี้เกิดมาจากการถวายทาน ถวายผ้า ถวายรองเท้า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือชมเครื่องประดับตัวเอง ยังมีอีกชมสวน คือในแต่ละวิมานน่ะ เขาจะต้องมีสวน มีสระ มันเป็นปกติค่ะ บ้านเราอาจจะไม่มีสวน สระก็ไม่มี แต่ถ้าเราไปมีวิมานบนสวรรค์ เราจะมีสวนเป็นของตัวเอง เราจะมีสระเป็นของตัวเอง ก็จะต้องไปชมว่า อ๋อ ไปดูผลไม้ทิพย์เกิดจากบุญอะไร ไปดูดอกไม้ทิพย์ เป็นชีวิตที่มีความสุขในการรื่นรมกับความสวยงาม พอรื่นรมเสร็จก็จะมีไปพบปะพูดคุยกันบ้าง ตามกาลอันควร สมมุติว่าไปชมสวนใหญ่ของสวรรค์ อันนี้ออกจากสวนตัวเองแล้ว ไปชมสวนของสวรรค์เหมือนเป็นสาธารณะ เจอกันก็พูดคุยกันถึงไปทำความดีอะไรมาเธอถึงมาอยู่สวรรค์ชั้นนี้เหรอ อะไรอย่างนี้ คือเสวยบุญจริงๆค่ะ มีความสุขไปเรื่อยๆ อย่างดาวดึงส์เนี่ยมีอายุ 1,000 ปีทิพย์ แล้วเขาจะมีอายุถึง 1,000 ปีทิพย์ไหม การที่เทวดาค่ะ จะลงมาเกิดมีทั้งหมด 4 เหตุการณ์ด้วยกัน 1 ก็คือหมดอายุไข อย่างที่บอกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุไข 1,000 ปีทิพย์ เมื่อเสวยบุญไปจนครบอายุไขของเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วก็จะลงมาเกิดค่ะ แบบที่2คือหมดบุญ แสดงว่าอยู่ไม่ถึง 1,000 ปีทิพย์ ทำบุญมาได้มีโอกาสมาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่อาจจะอยู่ได้แค่ 500 ปี ไปไม่ถึง 1,000 ปีทิพย์ เพราะว่าบุญเรามันแค่นี้ เราก็ต้องจุติตายจากดาวดึงส์ลงมา ถึงบอกบางทีไปได้ แต่จะอยู่ได้ครบอายุไขไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องทำบุญให้เต็มที่จะได้มั่นใจ ข้อ3 ลืมเสวยอาหารทิพย์ เทวดา ถ้าเกิดว่ามัวแต่เพลิดเพลินจนกระทั่งลืมกินอาหาร ถ้าไม่กินอาหารน่ะ ไม่เสวยอาหารทิพย์ ก็จะจุติค่ะ ตายจากเทวดาแล้วก็ลงมาเกิด ก็มาเกิดแล้วแต่กำลังบุญนะคะ ข้อที่4คือ หมดบุญจากสวรรค์เนี่ย จะไม่ได้อยู่สวรรค์ก็เพราะว่ามีความโกรธขึ้นมา นี่ไงคะ ถึงบอกว่าความโกรธอ่ะ อันตราย เป็นเทวดาถ้าเกิดอยู่ๆโกรธขึ้นมา มีความพลุ่งพล่านใจเศร้าหมองโกรธขึ้นมาปุ๊บ จุติเลย ก็ต้องมาเกิดตามวิบากของตัวเองเลยนะคะ นี่คือเหตุ4ประการที่จะทำให้ไม่ได้อยู่สวรรค์แล้วเพราะอะไร เวลาเทวดาเขามาเกิดอะค่ะ เขามาเกิดแบบไหนบ้าง ครูไม่ใหญ่ก็เคยเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดเทวดานั้นมีบุญมากพอ เราก็จะมีวิมานเป็นของตัวเองเลย วิมานนี้เป็นของเรา เราคือเจ้าของ บริวารก็มีมากมาย ก็แล้วแต่กำลังบุญ บางตนอาจจะมีบริวารเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านก็มี มีวิมานของตัวเอง นี่คือบุญเยอะ อีกแบบคือไม่มีบุญเพียงพอ แต่ก็ได้ไปสวรรค์ ก็ไม่มีวิมานค่ะ ถ้าไม่มีวิมานเขาจะทำยังไง ถ้าเป็นผู้ชายจะไปเกิดบนตัก ถ้าไปเกิดบนตักของเทวดาท่านนี้ ก็แสดงว่าไปเป็นลูกเขา อย่างท้าวสักกะก็มีลูกนะคะ มีลูกที่มาเกิดบนตัก แต่ถ้าเป็นเทพธิดาเนี่ย ถ้าไม่มีบุญที่จะมีวิมานเป็นของตัวเอง อ้าว ทำยังไงดี มีสองแบบค่ะ ผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นเทพธิดา ไปเกิดเป็นภรรยาเขา ไปเกิดแบบโอปปาติกะแล้วอยู่ข้างเขา อยู่ข้างเทพบุตรตนหนึ่ง ก็จะเหมือนกับไปเป็นภรรยาก็ขอใช้วิมานด้วย หรืออีกแบบนึงก็คือไปเกิดเป็นคนรับใช้เลย หรือว่าอาจจะไปเกิดเป็นคนที่ดูแลเครื่องแต่งกายของเทวดาก็ได้ อันนี้คือกรณีบุญไม่เยอะ แต่ก็ได้ไปสวรรค์แหละ เพียงแต่ว่ามันไม่มีบุญจะมีวิมานก็ต้องไปเกิดแบบนี้ โดยสังเขปค่ะ ทีนี้ ที่ชื่อสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์มาจากตาวตึง หรือว่าไตรตรึง มีความหมายแปลว่า 33 แต่ก่อนนะไม่ได้ชื่อดาวดึงส์ค่ะ แต่ก่อนไม่ได้ชื่อดาวดึงส์ตอนท้าวเวปจิตติเป็นผู้ปกครองภพไม่ได้ชื่อนี้ แต่พอท้าวสักกะเทวราชได้ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไปเป็นท้าวสักกะเทวราชก็เลยเปลี่ยนชื่อภพเป็นภพดาวดึงส์ขึ้นมา เพื่อจะหมายถึงว่า มีเทวดาชั้นผู้ใหญ่ 33 องค์เป็นผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองหลักก็คือท้าวสักกะเทวราช เทวดาอีก32 องค์ก็จะเป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ที่จะอยู่ตามทิศต่างๆ รอบๆสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ก็จะปกครองกันแบบนี้นะคะ มีปราสาท ของท้าวสักกะ ชื่อเวชยันต์ปราสาท หรือ ปราสาทไพรชยนต์ ไพรชยนต์ หรือเวชยันต์ปราสาทก็คือปราสาทเดียวกันนะคะ เมืองหลวงชื่อสุทัศนะค่ะ การปกครองของชาวสวรรค์ก็ต้องมีศูนย์กลางของภพ ศูนย์กลางของภพก็จะเป็น ผู้ปกครองภพ มีชื่อของวิมานหลัก มีชื่อของเมืองหลัก แล้วก็เมืองรองก็จะอยู่รอบๆ เพื่อปกครองเทวดา อย่างที่บอกไปขนาดในวิมานของเราก็ยังมีสวนมีสระเลย ชั้นดาวดึงส์ก็จะมีสวนหลักๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสวนหลักๆบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย เป็นสวนที่เทวดาสามารถที่จะมารื่นเริงบันเทิงใจ มาชมสวน มาคุยกัน มาพบปะสังสรรค์กันได้ เหมือนเป็นสวนสาธารณะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จะมีทั้งหมด 6 สวนด้วยกันค่ะ อย่างทิศตะวันออกจะมีสวนที่ชื่อนันทวัน สวนนันทวันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะ ที่เวลาออกดอกแล้วเขาจะเรียกว่าดอกมณฑารพ เราเคยได้ยินแล้วเมื่อหลายเดือนมาแล้ว ดอกมณฑารพเป็นดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะหล่นลงมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญบนมนุษยโลก นั่นคือเหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น พระองค์บังเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมาจาก พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพาน เมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ดอกมณฑารพที่อยู่ในสวนนันทวันจะร่วงลงมาจากต้นค่ะ แล้วก็ลงมาสู่พื้นมนุษย์ ทำให้ตอนพระมหากัสสปะ เห็นคนถือดอกมณฑารพเนี่ย พระมหากัสสปะรู้เลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพานแล้ว เพราะว่าดอกนี้เป็นดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และอย่างที่บอกว่าจะร่วงลงมาในเหตุการณ์แบบนี้ ก็เลยรีบไปกุสินาราเพื่อที่จะไปกราบสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ อันนี้ก็เล่าไปแล้วเนาะ แต่ให้รู้ว่านี่แหละดอกมณฑารพอยู่ในสวนนันทวันนะคะ ทิศตะวันตกค่ะ มีสวนชื่อจิตรดาวัน สวนจิตรดาวันเรียกว่าเป็นป่าเถาวัลย์หลากสี ทิศใต้ สวนชื่อปารุกสักกวัน หรือป่าลิ้นจี่ก็แสดงว่าเป็นต้นลิ้นจี่นะคะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นป่าลิ้นจี่ทิศเหนือจะมีสวนชื่อมิกสักกวัน หรือป่าไม้ละคน ก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันแต่ก็เป็นชื่อของพืชพันธุ์ที่อยู่ในสวนนั้นๆสวนจิตรลดาวันที่อยู่ทิศตะวันตก 1,000 ปีสวรรค์จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งออกผลมาค่ะ ซึ่ง 1,000 ปีออกครั้งหนึ่งแสดงว่าเทวดาที่ขึ้นไปดาวดึงส์บางท่านไม่สามารถที่จะได้ดื่มน้ำผลไม้นี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่อยู่ในรอบที่ผลไม้นี้ได้ออกผลพอดีนะคะเพราะว่าเขามีอายุ 1,000 ปีไง และต้นไม้นี้ 1,000 ปีก็ออกลูกมาแค่ครั้งเดียวซึ่งการที่เทวดาถ้าได้ดื่มน้ำในผลไม้นี้จะทำให้มีฤทธิ์ขึ้นมา จะมีฤทธิ์ในการระลึกชาติได้มากชาติขึ้นจะมีฤทธิ์ที่สามารถที่จะทำอะไรได้พิสดารขึ้น เทวดาก็จะรอคอยค่ะก็จะนับวันรอ 1,000 ปีไม่รู้เราจะตายก่อนไหม หรือว่าเราจะได้ชิมนะคะ มีอีก2ทิศด้วยกันค่ะที่จะมีสวนนะคะนั่นคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีสวนชื่อสวนมหาวัน ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะมีอีกสวนหนึ่งที่น่าสนใจและมีสิ่งสำคัญค่ะนั่นคือสวนบุญธริกา หรือจะเรียกว่าอุทยานบุญธริกานะคะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ เพื่อ กลับไปดุสิตกันแล้วตอนที่กลับไปอ่ะเมื่อวานนัดเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าพี่วันลบพี่อุบาสก เขาไปขอแวะจาตุไปขอแวะดาวดึงส์ก่อนที่จะกลับไปดุสิตก็คือเผื่อเราอยากจะเอาแบบนั้นบ้างถ้าอยากจะ ขอแวะแป๊บนึง ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ไปอุทยานบุญธริกานะคะเพื่อไปทำอะไรไปสักการะ มหาจุฬามณีค่ะ เจดีย์ที่ชื่อจุฬามณีเนี่ยอยู่ในสวนบุญธริกาเป็นเจดีย์แก้วมรกตนะคะ เจดีย์นี้มีความสำคัญเพราะว่า ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเบื้องขวา ถ้าแปลภาษาก็คือฟันที่เป็นเขี้ยวด้านขวาของพระพุทธองค์ และก็ยังจะมีมวยผมของพระพุทธเจ้าโคตมะด้วยเพราะว่าตอนที่พระพุทธองค์ได้ตัดมวยผมเตรียมที่จะเป็นนักบวชอธิษฐานจิตแล้วก็โยนมวยผมขึ้นฟ้าอธิษฐานว่าถ้าจะบรรลุธรรมถ้าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้มวยผมเนี่ยไม่ร่วงลงมา ท้าวสักกะรีบเอาผอบมารับไว้ค่ะ ในละเอียดคือท้าวสักกะเอาผอบมารับไว้แต่ในหยาบๆพระพุทธองค์ก็เห็นละ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์เห็นละ ผมไม่ร่วงลงมาจากพื้นก็คือดีใจและผมก็หายไปก็คือท้าวสักกะนำมวยผมนี้มาประดิษฐานที่จุฬามณีก็สร้างเจดีย์ประดิษฐานไว้เลยนะคะ ถึงว่าถ้าจะกลับดุสิตแต่ยังไม่ได้ให้รีบกลับแต่ถ้าจะกลับขึ้นมาแล้วอยากได้ไปดูอะไรพิเศษพิเศษบ้างแบบพี่วันลบก็อย่าลืมไปสักการะเจดีย์ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะพระจุฬามณีนะคะ และสวน บุญธริกาก็มีความพิเศษอีกค่ะ สวนนี้น่าสนใจถึงบอกว่าถ้าจะไปสวนนี้แล้วกัน สวนนี้จะมีต้นปาริฉัตร เคยเล่าให้พี่ๆฟังแล้วนะคะว่าต้นปาริฉัตรถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย ต้นปาริฉัตรหรือถ้าจะเปรียบเทียบ ก็คล้ายๆดอกปาริชาติในเมืองมนุษย์100 ปีดาวดึงส์จะออกดอก1ครั้ง พอออกดอกเนี่ยจะหอมมากหอมไปทั่วสวรรค์เลยค่ะหอมไปทั่วทั้งภพดาวดึงส์เลยเทวดาก็จะมีความสุขก็จะอยากมาดมมาเชยชม ถ้าจะออกดอกเมื่อไหร่เทวดาก็จะมากันเต็มเลยเพื่อจะมาเก็บดอกไม้มาเชยชมดอกไม้นะคะ และใต้ต้นปาริฉัตรนี้เองก็จะมี พระแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชอยู่ตรงนี้เอาไว้ให้ท้าวสักกะนั่งชมสวนแสดงว่าท้าวสักกะก็ชอบมาสวนนี้ค่ะก็เลยต้องมีบรรดุกำพลศิลาอาสน์อยู่ที่นี่นะคะ ที่บอกว่าเวลา มนุษย์คนไหนทำความดีอย่างสุดๆเนี่ย บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะจะแข็งขึ้นมาปกติแท่นนี้จะมีความอ่อนนุ่มเมื่อท้าวสักกะประทับนั่งไปแล้วก็จะแบบมีความสบายคือจะเป็นเหมือนโซฟาที่สบายที่สุดแต่ถ้าอยู่ๆจากโซฟาที่นั่งแล้วสบายแข็งขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าบนโลกมนุษย์ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วต้องมีอะไรที่พิเศษท้าวสักกะก็จะได้ตรวจดูว่าอ๋อมนุษย์ท่านนี้กำลังทำความดีอย่างยิ่งยวด อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนชั้นดาวดึงส์ก็มีความเป็นอยู่ประมาณนี้โดยที่มีท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้ปกครองภพแล้วก็ เทวดาก็มีความสุขกันไปแบบนี้นะคะจนหมดอายุไขก็ตาม หรือหมดบุญก็ตาม ถ้าหมดอายุไขก็ดีเมื่อหมดอายุไขแล้วบุญก็จะได้ส่งต่อว่าจะไปเกิดเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้โดยสังเขปของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ สวรรค์ชั้นต่อๆไปเราจะต้องมาจบกันวันศุกร์หน้านะคะ วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันวันศุกร์ค่ะวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไปสวัสดีพี่ๆค่ะ